สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวเจ้า หน้ากากอีกาดำนะครับ จาก รายรายการ The Mask Singer นะครับ ก็จะสูงประมาณนี้นะครับ เอาหัวก็ประมาณ หนึ่งส่วนสามนะครับ ของทั้งหมด ไม่สิ ต้องเว้นส่วนที่เป็นหมวกด้วยนะครับ มันจะมีหมวกสูงขึ้นไปนิดนึง แปลว่าความสูงน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นสามส่วนแล้วกัน หัวจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยแนะนำน้องๆกะสัดส่วนกับหน้ากระดาษเลยนะครับ ก็วิธีกะก็จะประมาณนี้นะครับ ขาก็จะอยู่ประมาณนี้ หัว ลำตัวก็จะประมาณสองส่วนนะครับ มีหัวสองอันมาต่อกันนะครับ <coughs> อันนี้เป็นการแบ่ง สัดส่วนของหน้านะครับ เอาต่ำลงมานิดนึงดีกว่า นี่เป็นเส้นประมาณเส้นส่วนของตานะครับ ตาจะอยู่ประมาณนี้ สัดส่วนก็จะผิดเพี้ยนไปนิดนึง เนื่องจากเราจะวาดเป็นตัวแบบจีบีนะครับ เป็น ตัวเล็กๆ ปากของหน้ากากอีกาก็จะ ยาวๆหน่อยนะครับ เอาวาดให้ยาวๆเลย เป็นจะงอยปาก โค้งลงนิดนึงนะครับ ปึ๊บ นี่ คราวนี้ก็เป็นหมวกนะครับ วาดหมวกให้มันโค้งรับกันนิดนึง แล้วก็ หมวกก็เป็นหมวกทรง ตั้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ อ่า ลบเส้นบางเส้นที่จะทำให้เราสับสนไป ก็ได้นะครับ นี่ หมวกของหน้ากากอีกาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วลำตัวล่ะ ลำตัวของหน้ากากอีกานะครับ เป็นชุดที่ยาวจนถึงพื้นเลยนะครับ ไม่เห็นรองเท้านะครับ แล้วก็แขน แขนก็จะเป็นแขนแบบเสื้อใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นมือ ถือไม้ วาดโครงสร้างมือให้เป็นวงกลมไปก่อนนะครับ คล้ายๆมือโดเรมอน เสร็จแล้วเราก็มาเติม ไมค์เข้าไปนะครับ ไมค์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นวงกลมนะครับ แต่ว่าโดนปากมันบังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นด้ามของไมค์นี่ เสร็จแล้วเราก็ วาดมือ วาดนิ้ว วาดนิ้ว ปึ๊บ เพื่อความเท่นะครับ ถือ ถือไมค์แล้วมีนิ้วชี้โผล่ ชี้ออกมา นี่ แขนแขนเสื้อของหน้ากากอีกาให้มันใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่ามือไม่ต้องใหญ่มากนะครับ มือเล็กๆ ให้หน้ากากอีกาทำมือแบบ I love you แล้วกันนะครับ ก็ ทำเป็นนิ้วโป้งโผล่ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็นิ้วชี้นะครับ ตั้งขึ้น นิ้วกลางนะครับ ชี้ลงมา นิ้วนางก็ชี้ลงมา แล้วก็นิ้วก้อยตั้งขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ โครงสร้างของ เจ้าหน้ากากอีกานะครับ เดี๋ยวจะวาดตาให้ใหญ่ขึ้นนิดนึง เพราะว่าพื้นที่ ระหว่างหัวกับหมวกมันเยอะมาก ก็วาดตาให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ คราวนี้ยังไงต่อล่ะ เรามาใส่ส่วนที่เป็นขนของอีกากันนะครับ ปึ๊บ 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 ยังไม่ใช่ขนนะครับ เป็นขอบด้านในของตานะครับ อ่ะ ขนของอีกานะครับ บริเวณขอบรอบๆตาตรงนี้ขนจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นส่วนหัวนะครับ ต่อมาก็ หมวกนะครับ หมวกก็จะเป็นมีขนของอีกานะครับ ด้าน ด้านใต้ของหมวกนี้จะเป็นสีแบบสีดำเข้มสนิทเลยนะครับ ตอนตัดเส้นเราอาจจะถมดำลงไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ อ่า นี่ก็เป็น ส่วนของหมวกก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ ปาก ขีดเส้นให้มันเห็นชัดเจนหน่อยนะครับ แล้วก็ขนนะครับ การวาดขนของอีกาตรงนี้ก็ให้มันมีแบบ ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ มันจะได้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเท่ากันหมดมันจะดูเป็นระเบียบเกินไปนะครับ ไม่สวยงาม เอ๊ะ รู้สึกขนมันจะดูเป็นลูกโป่งลูกโป่งเกินไปนะครับ ให้มีแบบ ขนแหลมๆบ้างนะครับ ขนของอีกา คาดว่านะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้คู่ที่ได้เข้าชิงชนะเลิศน่าจะ เป็นทุเรียนกับอีกาเนาะ ใครเชียร์อีกานะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพราะว่า ชอบเหมือนกันนะครับ ชอบมากครับตอนร้องเพลง ของ Body Slam นะครับ กับเพลงซอมบี้ สุดๆไปเลยนะครับ มันมาก แฟนอีกานะครับ ไม่ใช่แฟนอีกา ใช้คำว่าทีมอีกาดีกว่านะครับ ทีมอีกาดำก็ มาคอมเมนต์แล้วก็แฮชแท็กได้นะครับ ว่าเป็นทีมอีกาดำเหมือนกันนะครับ อ้าว ต่อมาเดี๋ยวเรามาตัดเส้นกันนะครับ ด้วยปากกา ปิกมานะครับ ขนาด ศูนย์จุดห้า ไมครอนนะครับ ใช้คำว่ามิลลิเมตร ใช้อะไรไปเยอะนะครับ จริงๆแล้วหน่วยของ ความหนาของเส้นตรงนี้เรียกว่าไมครอนนะครับ อันดับแรกนะครับ วาดตรง บริเวณ ตานะครับ ปึ๊บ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  อ้าวว้าว ว้าว ต่อมาก็ปากนะครับ ว้าว ว้าว ขีดดีๆนะครับ ขีดดีๆนะครับ เพราะเส้นยาวๆแล้วมือเราจะไม่ค่อยนิ่งนะครับ วิชา เฮ้ย ปุ๊บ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 นี่ ตามด้วย ขนที่บริเวณหน้าตานะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น บริเวณหมวกด้านบนนะครับ เราก็ตัดเส้นไปนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ ชอบคอมเมนต์บอกว่ามือบังนะครับ ก็ ไม่รู้จะตัดมือออกได้ยังไงนะครับ พยายามหลีกที่สุดแล้วนะครับ ตรงไหนที่ โดนบังจริงๆก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าตอนวาดก็ไม่ได้มองกล้องนะครับ ตั้งกล้องไว้เฉยๆ ส่วนวิธีตั้งกล้องก็ เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะครับ ว่าตั้งยังไงนะครับ วาดจมูกให้อีกานิดนึงปึ๊บ แหม ขนที่หมวกด้านบน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนหัวเราก็วาดเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ ต่อมาเดี๋ยวเราจะ วาดในส่วนของลำตัวนะครับ เริ่มจากมือนี้ดีกว่า ปึ๊บ ว้าว ปั๊บ ปึ๊บ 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 ลงมาด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ปึ๊บ นี่ ต่อมาก็ ขนที่อยู่ด้านในนะครับ ตอนใช้ดินสออาจจะวาดเยอะไปหน่อย จริงๆไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่ เป็นกลุ่มๆก็พอนะครับ ไม่งั้นมันรกนะครับ อันนี้เป็นส่วนของลำตัวลงมาแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้ เห็น มีข่าวว่าจะมีพายุลูกเห็บนะครับ เป็นพายุฤดูร้อนก็ใครที่เดินทาง ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้จะมีลมกรรโชกแรง พวกตามป้าย โฆษณาใหญ่ๆ อันนี้ก็ขอให้ หลบให้ไกลนะครับ บางทีมันอาจจะล้มพังมาใส่เราได้ บ้านใครเป็นสังกะสี มุงหลังคาก็ขอให้ซ่อมแซมให้ดีนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจาก แฟนคลับหน้ากากอีกาดำ นะครับ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเรามาเก็บรายละเอียดที่มือนะครับ นิ้วชี้ชี้ออกไป นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ โค้งๆ แล้วก็ เป็นไม้นะครับ ไม้เป็นกลมๆใหญ่ๆเลย ปึ๊บ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ กับการวาดรูปและตัดเส้นเจ้าหน้ากากอีกาดำนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ เราจะใช้ปากกาด้ามใหญ่นะครับ ตัดเส้นรอบนอกกับส่วนที่สำคัญนะครับ เพื่อเน้นความ ชัดเจนนะครับ ปากกาด้ามใหญ่ก็เป็นพิกมานะครับ ขนาดหนึ่งไมครอนนะครับ หนึ่งไมครอน <coughs> มันก็จะทำให้ ภาพเรามี ความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นการวาดอนิเมะที่มี รายละเอียดเยอะๆ อาจจะใช้เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ หรือถ้าเส้นขอบเป็น ศูนย์จุดห้า เส้นข้างในอาจจะใช้เป็นแค่ ศูนย์จุดสาม อะไรพวกนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้เส้นบางๆ แต่ในที่นี้เราวาดเป็นการ์ตูนที่รายละเอียดไม่เยอะมากนะครับ เราก็ใช้ปากกาเส้นใหญ่หน่อย เพื่อให้เห็นความชัดเจนได้ง่ายขึ้นนะครับ อ้าว ตัดเส้นตรงหมวกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวัตถุคนละชิ้นกันอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ แน่ ชอสุบปึ๊บ ตึ๊บ ปึ๊บ ปับโปปุ ฟิว ฟบฟับ ไปเรื่อยๆนะครับ สนุกสนานนะครับกับการตัดเส้น อโช อเช สึบ สบ มับ ดึง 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 อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันเป็นเส้น ดึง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 นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ กับการตัดเส้นส่วนที่เป็นหมวกนะครับ ต่อมา ตรงนี้เราก็ควรจะตัดเส้นให้มัน เห็น ความละเอียดพอสมควรนะครับ ส่วนที่เป็นใบหน้า โช แว่นตา ไม่ใช่แว่นตาสิ ขอบตา เอาเฉพาะขอบนอกนะครับ ขอบตา ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความเด่นเท่านั้นนะครับ ถ้าเราตัดเส้นใหญ่จนหมดนะครับ มันจะ ไม่มีความเด่นนะครับ แถมรกอีกต่างหาก อโช เกิดปัญหา ปัญหาก็คือหมึกใกล้จะหมดแล้วนะครับ ลืมไปซื้อนะครับ มันแย่มากเลย ชอ สุบ อาชา อโยเย เอื้อ ปึ๊บ ปึ๊บ ฟ้าบ ขึ้นมาที่มือ ปึ๊บ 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 อ่า อืม ปั๊บ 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 ขออนุญาตย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ไม่อนุญาตก็จะมานะครับ อโช ถึงจะ ชอบอีกาดำออกนอกหน้านะครับ แต่ว่าแฟนๆของทุเรียนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวจะมี คลิปหน้ากากทุเรียนให้ดูนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ดูอีกาดำไปก่อนเนาะ ใครไม่ติดตามไม่ได้คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ คอยติดตามดูให้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้กับหน้ากากอีกาดำ และช่องวาดการ์ตูนกันเถอะก็ขอจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาติดตามช่องของเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดเอ้ยยัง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 ไปไม่ได้นะครับ ในตาของหน้ากากอีกาดำจะเป็นตะข่ายนะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆ เราก็ใช้ปากกา ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะครับ ตัวนี้เป็นของเรเนซองส์นะครับ ด้ามสีขาวสวยงาม ภายใต้หน้ากากอีกาดำคือใคร ก็รอลุ้นเอากัน ได้ ทางทีวีนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการวาดรูป หน้ากากอีกาดำนะครับ สวัสดีครับ